ยามเย็นๆครับผมวันนี้พามาชมบรรยากาศสวนด้าน ตะวันตกนะครับผมซึ่งก็มีต้นไม้มากมายหลายชนิดนะครับ ที่ผมปลูกไว้คือต้นสักต้น ไม้ฮอกกานีต้นว่าต้นพยุง ครับฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ต้นกันเกรา ก็จะปลูกให้เต็มพื้นที่ครับผม ผมเป็นคนนิยมป่าครับพี่น้องฉะนั้นผมจึงสร้างป่าเป็นของตัวเองครับพี่น้อง <laughs> ในป่าผมนี่มีหนูอยู่เยอะเลย <laughs> มีทั้งป่า ป่าหญ้าเนเปียนะครับ ซึ่งป่าหญ้าเนเปียตรงนั้นผมจะปลูกต้นไม้ให้เต็ม รวมทั้งพื้นที่ตรงนี้ด้วย ซึ่งก็ยังปลูกไม่เต็มนะครับ พี่น้อง ก็ทำต่อไปเรื่อยๆเดี๋ยวเต็มเอง <laughs> ปลูกทุกวันนะครับ ขยันทุกวันครับ ก็บางทีมีเวลาว่างเราก็มาปลูก เพราะว่าเราก็มีงานอย่างอื่นทำด้วยนะครับ พร้อมกับการเปิดโหมดมืออาชีพด้วยนี่ต้น อันนี้คือต้นไม้ฮอกกานีนะครับ ผม สูงยาวเนี่ยฮอกกานีครับผม ตอนนี้พามาชมย้อนหลังไปทางโน้นนะครับผมแล้วก็มีต้นยูคาเล็กๆเนี่ยขึ้นนะครับผมไม่ใช่ขึ้นเราปลูกแม่บ้านปลูก แล้วก็ฮอกกานีก็เริ่มเจริญเติบโตนะครับผม วันนี้พามาชมป่าตรงนี้นะครับมีทั้งต้นยางนาต้นพะยูงครับเนี่ยปลูกพร้อมกันจะโตไม่เท่ากันนะครับต้นไม้นะครับผม ก็แล้วแต่จังหวะเด้อใครโตกว่าก็แล้วแต่แต่ปลูกมาพร้อมๆกันเนี่ยห่างกันสองเมตรสามเมตรนะปลูกตรงเนี้ย แล้วก็มีหญ้าเนเปียด้วย ครับผมนี่คือต้นพยุง ในจำนวนแถวนี้ที่ปลูกและโตกับเพื่อนนะครับผม ก็สวยงามนะครับผมก็พาเดินชมมาถึงตรงนี้นะครับผม คลิปนี้ผมก็จะ พาลงในระบบโหมดมืออาชีพที่เป็นเพจเด้อครับพี่น้องอันนี้ต้นมะม่วงนะครับพี่น้อง ต้นมะม่วงครับผมปลูกหลายต้นนะครับปีนี้มะม่วงดกมากเลยแต่ในบ้านผมมีกระรอกเยอะ กระรอกก็เลย เอาไปกินครับผม ก็ให้เขากินไป เนาะอ่ามันผลไม้จะไปหวงอะไรเยอะแยะเลยมะม่วงปีนี้มะม่วงเยอะมากครับพี่น้องบ้านผมเนี่ยมีต้นมะม่วงเยอะ เพราะเราไม่ได้ปลูกป่าที่เป็นพืช ต้นไม้ยืนต้นอย่างเดียวเราปลูกป่า ผลไม้ที่กินได้ด้วยก็คือมะม่วงครับผม คลิปนี้ก็ขอ จบแค่สามนาทีนะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมพาเดินไปเรื่อยๆก็น่าจะถึงสามนาทีนะครับผมจะไม่เอาคลิปยาวนะครับวันนี้เอาแค่สามนาทีสี่นาทีเท่านั้นนะครับผม เอาตรงนี้ก็เป็นต้นคุณเหล็กขนาดใหญ่นะครับผมแล้วก็กระถินนรงค์ครับผม เนี่ยครับผม ในสวนผมมีต้นไม้ที่ มีแค่ต้นเดียวก็คือต้นมะตูมต้นเนี้ย กำลังเจริญเติบโต ทั้งสวนมีต้นมะตูมแค่ต้นเดียวครับพี่น้องนี่คือต้นมะตูมมะตูมเขามีหนามด้วยครับผมแล้วก็มีฝรั่งอันนี้คือฝรั่งขี้นกเนี่ยครับผมเนี่ย ฝรั่งแบบบ้านเราฝรั่งไทยนะครับไม่ใช่ฝรั่งเวียดนาม นี่แหละครับผม แล้วก็ต้นมะม่วง ตรงนี้ก็เป็นก่อตาลครับผม เป็นต้นตาลครับผม คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับสวัสดีครับ